วันนี้ยายจะสอนวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้ยายตีไข่ใส่แล้วนะคะสองฟอง นี่สองฟองนะใส่น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ตีเข้ากัน แล้วเราก็กรอกน้ำมาค่ะ กรอกน้ำมาแบบนี้นะคะ นี่อย่าให้เต็มขวดนะ เอาแค่ ค่อนขวดแบบนี้นะคะ ค่อนขวดแบบนี้ เพราะว่าใส่เต็มแล้วมันจะ ไม่ให้มีอากาศนะคะ อากาศถ่ายเทนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย นี่ตักใส่แบบนี้ค่ะสองช้อน ขวดนึงใส่สองช้อนก็พอนะคะ ขวดนึงใส่สองช้อน ขวดละสองช้อนจ้า สองช้อนกินข้าวช้อนโต๊ะเรานี่แหละ สองช้อนโต๊ะ อ่าแล้วก็มีขวดเล็กด้วย นี่ขวดเล็ก ขวดเล็กใส่หนึ่งช้อนก็พอ ช้อนอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาหัวเชื้อมาใส่นะคะ หัวเชื้อก็คืออันที่เป็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เราทำเป็นมาแล้วนะคะ เป็นหัวเชื้อ ก็ใส่ไป ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ มากก็ได้ค่ะ ถ้ามีเยอะ ถ้าเรามีเยอะเราก็ใส่เยอะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะมันก็จะแดงเร็ว แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เสร็จแล้ว ก็มาเขย่ากัน เขย่าแบบนี้ค่ะ เขย่า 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 เขย่าให้เข้ากันแล้วก็เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็เขย่าอีกทีนึง แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทุกขวดเลยนะคะ เขย่า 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 เขย่าเสร็จแล้ว เขย่าเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางไว้ วางไว้ที่ ไม่ต้องแดดจัดนะคะ ตามร่มแบบนี้แหละ ของคุณยายก็จะวางไว้แบบนี้ วางนอนไว้แบบนี้ค่ะ นอนไว้ วางนอนไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เขย่า เขย่า เขย่าแล้วก็วางไว้นะคะ เอาทิ้งไว้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ สีแดงแบบนี้ค่ะ หนึ่งเดือน แล้วเราก็จะเอาไปรดต้นไม้นะคะ อันนี้ที่ยายทำไว้แล้วหนึ่งเดือนนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาไปรดต้นไม้ รดต้นไม้ ตรงที่มันเป็นแล้วนะคะ ที่แดงแล้ว แล้วเราก็จะ นี่เราก็จะเทลงมาเลย เทไปเลยครึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งบัวเนี่ย เทไปเลยค่ะ เทแล้วก็เอาไปรดต้นไม้ เดี๋ยวยายจะพาไปรดต้นไม้ นี่ปลูกมะเขือไว้ รดไปเลย นี่ค่ะ รดไปเลยค่ะ รดไปเลย ต้นไม้ของเราก็จะงาม ชื่นงามนะคะ นี่รดไปเลยใบนางรัก ใบนางรักมะเขือ รดไปเลยจ้า รดไปเลย มะเขือก็จะออกฝักแบบนี้ เอ้ยมะเขือก็จะออกลูกแบบนี้จ้า นี่ นี่เห็นไหมคะ สวยงามไม่ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อปุ๋ยค่ะ นี่ไง สวยๆงาม เก็บกินได้ปลอดภัยไม่มีเป็นอะไรนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทำตามได้นะคะไม่ยากค่ะ ประหยัดค่าปุ๋ยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ